สรุปไฮไลท์การเมืองรอบวัน สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ณพระที่นั่งอัมพสถานพระราชวังดุสิต นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรมเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลด้วยรถยนต์เล็กซัสสีดำหมายเลขทะเบียนพพสองหกเจ็ดกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถยนต์ส่วนตัวจากนั้นมีรัฐมนตรีใหม่ทยอยเข้าทำเนียบจากนั้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาในวันเดียวกันนายสุริยะได้เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคประชาชน ปชน ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนแถลงภายหลังการประชุมหารือทิศทางการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านในวันแรกของการเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรการประชุมวันนี้คือการใช้กลไกของฝ่ายค้านและสภาหาทางออกให้กับประเทศเป็นหลัก ยึดหลักการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านแสวงหาจุดร่วมที่จะสามารถผลักดันร่วมกันได้รวม ถึงให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกันในจุดยืนของแต่ละพรรคซึ่งแต่ละพรรคอาจจะมีข้อคิดเห็นหรือจุดเด่นที่แตกต่างกันได้ส่วนการยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เห็นตรงกันว่าสถานการณ์ภายใต้นิติสงครามที่มีการดำเนินคดีต่างๆยังมีความไม่แน่นอนสูง จึงจะรอความชัดเจนจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อน